แต่เธอมีเวลาฟังแค่ไหน เรื่องราวความในใจที่ล้นเอ่อ
โอ้โห ไอ้คำว่าเออมันกี่โน้ตโอ้โหแบบสไลด์ยับเลยเท่มากนะฮะอ่ะ
ครับ
วันนี้ถือว่าเป็นสามหนุ่มที่แบบว่าความสามารถนี่เรียกว่าล้นเหลือนะฮะ
ครับผม
แต่ว่าน้องๆมีเวลาฟังแค่ไหนครับเอาอีกชั่วโมงนึงไหวไหมฮะ
แต่คนร้องจะไม่มีพลังร้องแล้วนะ
มากัน
โอเค วันนี้มาใกล้ชิดกันมาก
อ่ะ
ๆ เลยทั้ง สามหนุ่มพูดถึงความรู้สึกที่มา
ครับ
กับ Hot Live Studio Show ครั้งแรกหน่อยดีกว่าครับผม
โอ้สนุกมากครับ
ครับ
อยากจะร้องอีกสักสิบเพลงเลย
เอาเลยไหม
ก็ต้องขอบคุณ Hot เอฟ เอ็ม ด้วยนะครับที่เปิดเพลงต้นมาโดยตลอดเมื่อกี้
เออต้นต้นเหงื่อออกครับต้นเหงื่อออกเนี่ยผมเช็ดนะฮะ
นั่ง
ต้นเหงื่อออกฮะมามามาเหงื่อออกเหงื่อออก
เยอะมาก
เอามามา ต้นก็เหงื่อออก มีใครอยากได้ไหม สองร้อยจ่ายมา
โอ้โห
อ่ะครับคุณต้นครับเช็ดหน่อยฮะแหมเรียกว่าร้องอุ้ยแหมไม่เจ็บนะตกใจหมดเลยนะฮะเรียกว่าใช้พลังเยอะมากในการร้องเพลงทั้งสามคนเลยนะฮะ
ใช่ครับผม
ทีเด็ดเลยนะครับอ่ะ
อืมอ่ะแล้วถ้าสมมติว่าแฟนๆอยากมีเพลงนี้เป็นเจ้าของนี่จะดาวน์โหลดยังไงได้บ้างครับผมต้นครับ
ทางเว็บไซต์ True Music เลยครับ
ครับ
ใช่แล้วก็ถ้าอยากฟังบ่อยๆก็ขอเข้ามาได้นะครับ Hot เอฟ เอ็มตอนนี้
ครับ
เออ
เปิดบ่อยมากครับ
โฟชงโฟแชร์ก็มีนะฮะแต่
อย่าเลย
จะบ้าเหรอ
แต่อย่าไปดาวน์โหลดนะฮะไม่ผมก็เลยจะบอกไงว่าอย่าไปดาวน์โหลด
นี่
ถ้าเอาแบบถูกกฎหมายดีกว่านะฮะ
โฟแชร์ไปโหลดเพลงปอนะฮะ โอ้
ได้ได้โหลดเพลงผมได้ได้
แต่เพลงพวกเราสองคนในโฟแชร์เขาออกไปแล้วนะฮะเพราะไม่ค่อยมีคนโหลด
ไม่มี
ขนาดฟรีเนี่ยนะฮะ
นี่
อ่ะ
เออ
ตรวจเช็คคอมพิวเตอร์เพื่อนทุกคนเลยนะครับว่าห้ามห้ามมีโฟร์แชร์ต้นเพลงต้นเด็ดขาดไม่งั้นแบบ
ครับ อ๋อโกรธมากนะ
เสียใจมาก
ไม่งั้นต้นก็จะ
มาก
แล้ว
เอาไวรัสไปปล่อยคอมเพื่อนนะฮะให้
ใช่ครับ
คือเราคือเราทำงานกว่าจะได้ออกมาเป็นเพลงเพลงหนึ่งนี่มันไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลยนะจริงๆแล้วเออ
มันพัง เหนื่อยไหมเหนื่อยไหมจริงๆตั้งแต่แบบเมื่อก่อนคือเราเราเคยแบบฟังเพลงคนอื่นมาแล้วเฮ้ยรู้ว่าเขาเหนื่อยเนี่ยพอเรามาทำเองจริงๆเนี่ยเราเหนื่อยไหมเพลงแรกเพลงเนี้ยรู้สึกไงบ้าง
เออ
เหนื่อยมาก
ทั้งสามคนเลย
เหนื่อยครับก็จริงๆกระบวนการการแบบว่าทำเพลงออกมานี่คือมันมันใช้เวลานานแล้วก็ยากมาก
ครับ เออ
ใช่มันแบบว่าเป็นการใช่
มันไม่ใช่ง่ายๆอย่างที่เราคิดกันใช่ไหม
มันต้องคำนี้ต้องเป๊ะๆอะไรเงี้ยครับ
รายรายละเอียดจะเยอะมากนะ
อ่า
ปอ
ลายอะไรนะครับลายแบบ
เรียก
รายละเอียด
เรียกปอเรียกปอปอบัง
ปอหลบหลบเออโอเคเดี๋ยวสัมภาษณ์ข้างหลังเนี่ยคิวอยู่เป็นเพื่อนหน่อยดิ
บัง ปอเป็นแขก ปอแขก
น้อยใจว่ะเดี๋ยวสัมภาษณ์ข้างหลังก็ได้
โอ้
อ่ะ
อ่า ต่อกันเลยแล้วถึงไหนกันแล้วเนี่ยเรามือแต่ปอบัง เอามาพูดเรื่องเพลงแรกไงทั้งสามคนนะครับมา Frame บ้างเป็นไงบ้างเพลงแรกที่อัดไป
เพลงของผมเพลงของผมชื่อเพลงณจุดนี้นะครับ
ครับ
อย่าลืม ซื้ออัลบั้มรวมของพวกเราด้วยเพราะว่าจะปล่อยออกมาทีละเพลงครับ
ครับ
เออ
ใช่ก็ก็แบบค่อนข้างเหนื่อยเนาะกว่าจะทำกว่าจะเสร็จ ใช่กว่าจะเสร็จ
เหนื่อยนะฮะคุณสองคนว่าคุณเหนื่อยแล้วนะฮะคุณ Kacha เหนื่อยกว่า
ทำไมครับ
เพราะต้องร้องเพลงดูเอ็ด Kacha เต๋า ร้องคู่ เหนื่อยกว่าเป็นสองเท่าใช่ไหม มีเปล่า
เลยครับ
<laughs> จะมีโอกาสไหมครับร้องเพลงคู่กัน Destiny เหมือนแบบอ๊อฟปองศักดิ์อะไรแบบ แชร์อะไรเงี้ยอยากดูอ่ะ
ผมว่าอันนี้มันเป็นเรื่องของอนาคตนะครับต้องดูกันต่อไป
อ่า
แม่
นั่นไงนั่นไง
ตอบตอบเหมือนดาราเลยนะ
นะครับดาราที่เขาเป็นซูเปอร์สตาร์แล้วนะครับคุณ Kacha ครับเพลงของคุณเพลงแรกนี่เหนื่อยไหมเพลงแรกชื่ออะไรนะอีกทีหนึ่ง
เออ
เธอไม่เป็นไรแต่ฉันเป็นครับผม
เธอไม่เป็นไรแต่
อ๋อ
ก็
ฉันเป็น
เพลงหนึ่งอาจจะแค่ สามสี่ นาทีแต่กว่าจะออกมาเป็นเพลงหนึ่งใช้เวลาอาจจะหลายเดือน
ครับ
ใช่ครับผม ครับเรียก
ใครเป็นใครเป็น
เรียก Frame นะครับ
Hardcore มากนะ
Frame Frame
hardcore มาก
อีกอีกเดี๋ยวคุณก็โดนเหมือนผมไม่ต้องกลัวหรอก เดี๋ยวเดี๋ยวคุณก็โดนเหมือนผม อีคิวเราไป
อย่าอย่าอย่าคุณถ่ายมาติดผมด้วยไม่สนใจหรอกเอาดิเนี่ย
อ่ะอ่ะ
ถ่ายมาติดผมก็หลังไง
ให้ทั้งสามคนฝากผลงานกับแฟนๆหน่อยดีกว่าครับผมอ่ะ
ฝากผลงานครับ
อ๋อ
ครับ
ถึงเวลาต้องฝากผลงานแล้ว
ก็ฝากซิงเกิลของต้นนะครับเธอมีเวลาฟังแค่ไหนแล้วก็ของเพื่อนๆอีกทั้งสิบสองคนด้วยกำลังจะออกมาก็ จะวางจะให้ซื้อกันวันคอนเสิร์ตเลยนะครับคอนเสิร์ตรายการก็ไปจับจองเป็นเจ้าของกันได้
ครับ
อดใจรออีกแป๊บหนึ่ง
ก็
คอนเสิร์ตคุณจะมีคอนเสิร์ตเปิดอัลบั้มเหรอฮะ
อ๋อมีคอนเสิร์ตด้วย คอนเสิร์ตวันที่ยี่สิบสี่ใช่ไหมพฤศยี่สิบสี่ธันวาคม
สิบสี่ครับ
สิบสี่อ่าผมผมทวนความจำอ่าแฟนคลับเฉยๆอ่า
ไหวไหมครับ ไปเรียนไปเรียนอยู่ขอนแก่น
โอ้
คุณคุณ
ลืม
Frame
ใจเย็น
ลืมงานแล้ว
หลังคุณที่แสบไปหมดแล้วแล้วแถนะฮะ วันที่เท่าไหร่กันแน่สิบสี่
วันที่สิบสี่ครับ
สิบสี่ครับสิบสี่
ธันวา
เอฟ All Season นะ
ธันวา
มกราครับ
เอ้ยสิบสี่มกรา
เราเตือนความจำอยากรู้ว่าจำได้หรือเปล่า
คอนเสิร์ตใหญ่
เอ เอฟ All Season วันที่ยี่สิบสี่ธันวาครับ
เออ เดี๋ยวก่อนอะไรอะไรมี emotion ด้วยเพลียจริงๆเพลียเบาๆ
เพลียเหลือเกิน
เหลือเกิน
คืออะไรอ่ะ
อันสุดท้ายนี่ฮิตนะเพลียเหลือเกิน
เป็นเลเวลความเพลียครับพี่
อ๋อว่าเอ้ยเพลียแล้วนะเพลียแล้วเหรอ นิดนึงนิดนึงนะฮะวันที่สิบสี่ธันวาคมได้เจอกับคอนเสิร์ตมีใครบ้างมีใครบ้าง
ครับ
สิบสี่มกราครับ
มี
มกรา
มกรา
เรามีสอง
ครับ
มีสองคอนเสิร์ตครับ
คอนเสิร์ตครับ
อ่ะอันแรก
ใช่
อ่า
ก่อน
อันแรกยี่สิบสี่ยี่สิบสี่ธันวาคมเป็น
สี่
ครับ
เอ เอฟ All Season
คือทุกๆอันเฮ้ย
ที่ทุกเอ เอฟ เลย
แปดอันรวมกัน
ใช่
โอ้โห
ครับ
คอนเสิร์ตไม่เล่นกันตั้งแต่ทุ่มนึงยันเช้าเลยเหรอ
เที่ยงวันยันเที่ยงคืนครับผม
ใช่แล้วที่วัน
ก็คอนเสิร์ตใหญ่ซะขนาดนี้
ใช่
นะครับคนเยอะมากแล้วทุกคนดังหมดเลย เอ เอฟนะฮะก็
คือตอนนี้เอ คิว ผมจะยืนตรงไหนผมกลัวไปหมดแล้วเนี่ยคือคือผมสามารถยืนตรงไหนได้วะเนี่ย
ไม่ไม่ เรามาเป็นตัวงูดิเราตุ๊กตามาแล้วเราก็พากเอาอะ
โอเคแฟนคลับเขาบอกให้นั่งนี้เลยแล้วกัน
เออ
ผมละเหนื่อยจริง
ได้ยาวๆไปนะฮะวันที่ยี่สิบสี่นี้มีขึ้นแน่นอนด้วยจาก
ยืน
เอ เอฟ แปด นะครับแล้ว
อ่ะไล่อีกบ้างเนี่ยไล่อีกบ้างเนี่ยอ่ะ
สิบสี่มกราคมผมไม่บังไงสิบสี่มกรา
สิบสี่มกราเป็นคอนเสิร์ต เอ เอฟ แปด ครับ
ครับ
ล้วนๆเลย
ของพวกเรา
เอแปดรายการ
มีใครบ้างใน เอ เอฟ แปด นะครับ
มีเพื่อนๆทั้งยี่สิบสี่คนเลยเนาะอ่า
ยี่สิบสี่คนเลยครับ
ครับผม
แล้วก็ซิงเกิลของพวกเราก็จะวางขายวันนั้นด้วย
ใช่แล้วแล้วก็มีแขกรับเชิญพิเศษ
อ๋อ
ใช
หลายค่นด้วยนะครับต้องรอติดตามนะครับ
ครับ ก็จะมีเต๋าสมชายเข็มกัดขึ้นมาด้วยนะฮะ
แม่แม่
เต๋าเศรษฐพงศ์ด้วยครับ
อาจจะนี่คิวอย่างนี้
เศรษฐพงศ์เทียนทอง
เออ
พี่เต๋านั่นเอง
พี่เต๋า
เดี๋ยวจะโดน ตืบเอานะคิวแซว
เอาเอาเอานะฮะวันที่
อ่าครับผม
ย้ำอีกทีแล้วกันวันที่ยี่สิบสี่คอนเสิร์ต
ครับ
เอ เอฟ รวมทุก เอ เอฟ เลยแล้ววันที่สิบสี่มกราคมนะครับ เอ เอฟ แปด จะไปดูไหมฮะเนี่ย
ต้องไปนะครับ
แล้วซื้อบัตรอะไรยังไงได้ที่ไหนอะครับผม
โอ้ยเขาซื้อบัตรกันเรียบร้อย
ซื้อบัตรเรียบร้อย
ซื้อยังใคร
แล้ว
แล้วครับ
มีบัตรไหมบ้าง
ซื้อแล้วใช่ไหมซื้อแล้วใช่ไหม
ซื้อแล้วใช่ไหม
สุดยอด
ใครซื้อบัตรขอนแก่นแล้วบ้าง โอ้โหเสียงดังมาก
อ๋อจะกลับบ้านอย่างเดียวเลย
เอ่อจะจะมีคอนเสิร์ต เอ แปด รายการที่ขอนแก่นด้วยนะครับ
ครับ
โอ
หลังจากคอนเสิร์ตให้ญ่ครับผม
โอเคนะครับก็
ยาวไปนะฮะวันนี้
อย่า อย่าลืมติดตามชมกันด้วยแล้วกันนะฮะ
ถูกต้องวันนี้ยังอยู่กับเราอีกนะครับเพราะว่าเดี๋ยวตอนท้ายรายการเราจะมีการประมูลนะครับของทั้งสามชิ้นของทั้งสามหนุ่มด้วยใครอยากได้บ้างฮะ
ใช่ ครับผม โอเคนะฮะแต่ว่าตอนนี้เดี๋ยวต้องขอขอบคุณผู้สนับสนุนเราก่อนนะครับเปิดโค้กเดินหน้าซ่าให้สุดครับผมขอบคุณโค้กด้วยครับ
เงียบเงียบ
อ่าโอเคเดี๋ยวตอนนี้ส่งกลับไปที่
ขอบคุณครับ
Studio ของเราก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะมาประมูลของกันครับขอบคุณครับ
ครับ
ครับสวัสดีครับเจอกัน
อะไร Frame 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 Frame
โอ้ขอบคุณครับ
เดี๋ยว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 ยังไม่จบ
เอายังไม่จบครับ
ยังไม่จบจะลุกไปไหนนั่งก่อนนั่งก่อน ไม่ไหวแล้วยืนแล้วเว้ย
อะไร
เดี๋ยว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 
ใจเย็นครับ
ใจเย็นใจเย็นเดี๋ยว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 ให้กันทุกคนเดี๋ยวเดี๋ยวให้กันทุกคน
ใจเย็นๆอย่าแตกตื่นอย่าแตกตื่น อยู่ในความสงบ
อามามามาอ่านั่งก่อนนั่งก่อนนี่ให้ใคร
เอาละครับตอนนี้
ให้คชา
สถานการณ์น้ำท่วมมันหนักหน่วงเหลือเกิน
อ่านี่ให้ใคร คชาคชา อ่าอันนี้ให้ใคร
ขอบคุณครับ
เดี๋ยวผมโดนแฟนคลับตบอีกโอ้
กินเลยได้ไหม
กลัวเหลือเกินเนี่ยตอนนี้ขยับตัวไปไหนไม่ค่อยไม่ค่อยกล้า ให้ต้นให้ต้น ให้ต้น
เงินเงินมาเงินเงิน
ต้นมีคนให้เพชรน่ะ
ครับ
ขอบ้านสักหลังเลยต้น
เฮ้ยมีเงินด้วยเหรอ
อะไรเนี่ยซองอ่างเปาเหรอ
เงินเงินเงิน
อ่าเดี๋ยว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 
เดี๋ยวเราขอเบรกกันให้
แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง
ให้ของขวัญก่อนนะครับตอนนี้ได้เวลาที่เราจะมาประมูลของแล้วอยากได้ของใครก่อนดีครับ อ่ะพี่ Frame พี่
เชิญ
Frame ก่อนมา
ผมบริจาคคนแรกเลยนะครับ
ขอเสียง